ช่วงที่ผ่านมานั้นทุกคนอาจจะยุ่งเหยิง แล้วก็มีภาระสำหรับปีใหม่นะครับ มองโลกแบบวิกรม วันนี้ก็อยากจะมาคุยถึงภาพรวม ของโลก ว่าโลกนั้นได้แปรเปลี่ยน โลกนั้นได้พัฒนา โลกนั้นกำลังจะมีอะไร ที่จะก้าวไปสู่ปีที่เราเรียกว่า 2016 ประเทศไทยของเรานั้นวันนี้ต้องเข้าใจแหละครับว่า โลกเราใบนี้นั้นมีประมาณ 200 ประเทศครับ เล็กๆ ใหญ่ๆ รวมกันแล้วเนี่ยวันนี้มีประชากรถึงกว่า 7,300 กว่าล้านคนเลยทีเดียว มีผลิตภัณฑ์มวลรวมออกมาแล้วประมาณ 70 กว่าล้านล้านเหรียญเลยทีเดียว วันนี้มหาอำนาจ ที่ถือว่าเป็นผู้ครองเศรษฐกิจของโลกนั้นก็คืออเมริกา แล้วก็สหภาพยุโรปครับ หลาย ๆ อย่างจะเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรนั้น ย่อมขึ้นอยู่กับ 2 กลุ่มนี้แหละครับ ประชากรของยุโรปนั้นมีเท่ากับอาเซียนครับ ประมาณเกือบๆ 600 ล้านคน อเมริกานั้นมีประมาณแค่ 300 กว่าล้านคน ประชากรยังไม่ถึง 1,000 ล้านคนนะครับ แต่ปรากฏว่าอำนาจทางด้านเศรษฐกิจ อำนาจของการทหาร ของทั้งโลกนี้อยู่ภายใต้การควบคุมของสองกลุ่มนี้ แต่แน่นอนครับ เราวันนี้มีกลุ่มใหม่ ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มเกิดใหม่ จากประเทศที่เคยยากจน เช่นอย่างกับประเทศจีน เช่นอย่างกับรัสเซีย ซึ่งจีนนั้นถือว่าเข้มแข็งแข็งแรงอย่างมากนะครับ ในช่วงประมาณ 30 ปีที่ผ่านมา จีนสามารถผันตัวเองจากประเทศที่ยากจนที่สุดในโลก ตอนนี้กลายเป็นมหาอำนาจใหม่ ที่ถือว่ามีเงินสด หรือมีเงินทุนสำรองอยู่ในมือนั้นสูงที่สุดในโลก และที่สำคัญคือยอดการค้าขายหรือ total trade การนำเข้าหรือส่งออกนั้นมีมูลค่าถึง 4.2 ล้านล้านเหรียญ ในขณะที่อเมริกานั้นมีแค่ 4 ล้านล้านเหรียญ แล้วก็ตามด้วยรัสเซียนะครับ แต่รัสเซียนั้นโชคดีครับ ในช่วงประมาณเกือบ 20 ปีที่ผ่านมานั้น รัสเซียนั้น ได้พบแก๊สได้พบน้ำมันทำให้รัสเซียนั้นสามารถเป็นมหาอำนาจใหม่ทางด้านเศรษฐกิจได้ แต่วันนี้ทุกอย่างนั้นก็ยังอยู่ในมือของมหาอำนาจ ก็คืออเมริกา และยุโรปนั่นเอง เราคงจะต้องไปดูกันในคราวหน้าแล้วล่ะครับว่า สภาพหรือเหตุการณ์ของโลกนั้น ในปีที่เรากำลังจะพูดกันในปีใหม่นี้ จะมีภาพจะมีการพัฒนาลักษณะ ของการเปลี่ยนแปลงในอนาคตอย่างไรครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเรา สวัสดีครับ